ในวันนี้เราจะมารีวิวชีวิตตัวเองในปีนี้นะครับผมก็ถือว่าเป็นปีที่ดีมากๆ จัดสรรเวลาของตัวเองได้ดีมากๆ ทั้งในเรื่องของครอบครัว ในเรื่องของการทำงาน ในเรื่องของต่างๆ ที่เข้ามาในชีวิต คือเป็นปีที่ดีมีความสุขไม่เครียด ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยเครียด ไม่ค่อยยึดติดด้วยใช่ครับ แล้วก็โชคดีที่ เวลาที่เรามีความเครียด เราก็จะมีครอบครัว มีเพื่อนๆ มีทุกๆ คนที่อยู่รอบข้างเราที่คอยที่จะให้ความอบอุ่นเรา โอ้ผมให้ถ้าเต็ม10ให้10ถ้าเต็ม100ให้100ครับ มีความสุข
ถ้าให้รีวิวชีวิตปี 2022 นะ ปีเดียวเนี่ยที่ผ่านมานั้นตุ้มขอใช้คำว่ารถไฟเหาะ มันมีทั้งแบบขึ้นแล้วลงแล้วกลางแล้วคือแบบคือต้นปีเริ่มมาจากการบวชแล้วก็สึกออกมา มันก็จะเป็นกลางๆ สุดท้ายแล้วก็คือทำงานเก็บเงินจนซื้อบ้าน มันก็ขึ้นมันคือสิ่งที่เราต้องการอะไรอย่างเงี้ยครับผมพอซื้อบ้านปุ๊บสูญเสียคุณยาย กลายเป็นลง คือตูมมองว่าชีวิตตูมมันในปี 2022 อ่ะมันมีอะไรให้เราเรียนรู้เยอะมาก มันมีทั้งเราได้รับกับเราต้องสูญเสียสิ่งนั้นไป เพราะฉะนั้นมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าปี 2022 จริงๆ มันก็เป็นปีที่ทั้งดีแล้วก็ไม่ดีสำหรับมะตูมนะครับ แต่ว่ามันทำให้เรารู้สึกตั้งใจที่จะดำรงชีวิตอยู่ ในรูปแบบที่เราวางไว้มากขึ้น และทำให้ปี 2023 ของเรารู้สึกว่ามันไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดเกิดขึ้นได้แล้ว เพราะว่าเราได้เรียนรู้จากประสบการณ์และความผิดพลาดในปีที่ผ่านๆมาแล้วครับ
เรื่องโดนขโมยของใช่ไหมคะก็อาจจะเป็นอันนั้นก็ได้ที่แบบเป็นสิ่งไม่ดีแต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีตรงที่ว่ามันก็ได้แบบ คือไม่รู้ดีทุกเรื่องที่ไม่ดีหรือไม่ว่าจะเป็นคนไม่ดีที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเลยอย่างเงี้ยก็จะถือว่าทุกอย่างเป็นบทเรียนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เราก็รู้สึกว่ามันไม่ได้มีอะไรที่เราจะต้องแบบอะไรที่ผ่านมามันก็เป็นบทเรียนก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมีเรื่องที่ไม่ดีอาจจะทำให้เราปวดหัวบ้างอะไรยังไงบ้างก็มันก็ผ่านไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ช่วงปีนี้นะครับจริงๆก็เป็นช่วงที่ได้ฝึกซ้อมอะไรต่างๆ เยอะแยะมากมายครับจริงๆก็ถ้าคนติดตามมาก่อนอันนี้ก็ซีรีส์นะครับจริงๆทอมได้ถ่ายพี่เจตคนกลางใช่ไหมฮะแล้วก็ได้พักโปรเจกต์ไปนะครับก็ได้มาทำเกี่ยวกับเรื่องเพลงมากขึ้นครับช่วงนี้ก็ เดี๋ยวจะมีเรียนแบบเรียนกีตาร์เรียนแบบอะไรต่างๆครับซุ่มซ้อมมาให้แบบว่าเรามี skill เพิ่มมากขึ้นสำหรับการทำเพลงหรืออะไรเงี้ยต่างๆครับ ก็คือช่วงนี้จริงๆ มันเหมือนจริงๆ plan มันสะดุดเนอะแล้วมันเลยกลายเป็นคือตอนทำงานเยอะอะพี่มันก็ไม่มีเวลาว่างเลย แล้วตอนเนี้ยมันกลายเป็นเรามีเวลาว่างมากขึ้นครับมันก็เลยทำให้เราแบบอยากจะพัฒนาตัวเอง อยากจะพัฒนา skill อะไรเงี้ยเหมือนกับก็ได้ไปฝึกเกี่ยวกับ ร้องเพลงเล่นกีตาร์อะไรเงี้ยฮะเดี๋ยวก็จะได้มี content เดี๋ยวเกี่ยวกับเพลงอะไรเงี้ยครับ
เกิดอุบัติเหตุหลาย ๆ อย่างเข้ามาในชีวิตนะครับผมก็ถือว่าเป็นปีที่น่าจะหนักสุดแล้วตั้งแต่แบบเข้ามาในวงการเนาะแต่เรารู้สึกว่ามีเรื่องดีอย่างหนึ่งคือการมีเชือกป่านครับผมใช่เรารู้สึกว่า การมีแบบคนที่รอเรารอผลงานของเราอ่ะมันทำให้แบบมีกำลังใจเพิ่มมากขึ้น จากที่เราเจอเรื่องร้ายๆเนี้ยพอเราอ่านไปเห็นแบบเขาให้กำลังใจหรืออะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันช่วยเราได้เยอะขึ้นมากจริงๆครับผมก็ต้องขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้มาทั้งแบบทีมหน้างานทีมหน้าจอทีม inter fan ทุกคนเลยจริงๆครับผมขอบคุณมาก
ครับผมปีนี้ 2022 ก็เป็นปีที่มีอะไรเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายนะในชีวิตก็แล้วก็มีจุดเปลี่ยนด้วยนะครับสำคัญในชีวิตเลยก็คือการ on ของนิ่งเฮียก็หาว่าซื่อนะครับทำให้ทุกคนได้รู้จักเรามากขึ้น ได้รู้จักแม็กมากขึ้น ได้มีชื่อเสียงมากขึ้นนะครับ แล้วก็ได้มีงานเข้ามามากขึ้นนะฮะก็ทำให้รู้สึกว่าได้มีอะไรเปลี่ยนขึ้นเยอะหน้าที่ของการงานก็คือทำงานเยอะขึ้นหน้าที่ของระเบียบวินัย หรือว่าการใช้ชีวิตก็รู้สึกว่าทำให้เราโตมากขึ้นด้วยครับ แล้วก็ได้จริงจังกับการใช้ชีวิตมากขึ้นทุกๆอย่างฮะก็รู้สึกว่าปีนี้ปีที่สำคัญปีหนึ่งของผมเลย ประมาณนั้น
ใช่ครับก็ผมก็รู้สึกว่าปีนี้เป็นปีที่แบบมีค่ากับนัทมากๆครับผมก็เป็นปีที่มีการเติบโตหลายๆ อย่างจริงๆครับผมทั้งหลายๆ โอกาสที่เข้ามาครับแล้วก็เป็นปีที่ผมทำให้ผมได้เจอกับชาวฮาดิสแล้วก็ได้เจอกับทุกคนที่น่ารักนะครับผมก็ต้องขอบคุณสำหรับนิ่งเฮียมากๆครับที่เป็นใบเบิกทางให้ผมกับทุกคนได้มาพบเจอกันในวันนี้ครับเป็นปีที่จะจดจำไปตลอดชีวิตครับ
ก็คือใช้ชีวิตเป็นปกติครับใช้ชีวิตปกติแล้วก็จะมีในเรื่องนี้แหละครับผมพอได้เพิ่งได้เริ่มทำธุรกิจ เราก็จะเริ่มหาละช่องทางในการที่เราจะทำปังไปเรื่อยๆครับขอปังไปเรื่อยๆ
เยอะมากครับ ปีหน้าตูมจะมีธุรกิจใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นครับ คือตูมทำหัวจรดเท้าอ่ะทำลองทำมาหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ย สิ่งเดียวที่ยังไม่เคยทำเลยก็คือ beverage ของกินครับ เอาเป็นว่าเตรียมตัวล้างท้องได้เลยเพราะว่าของที่ตูมทำอร่อยแน่นอน สิ่งที่ตั้งใจไว้เลยก็คือตูมตั้งใจจะใช้เวลาอยู่กับบ้านและอยู่กับแม่ให้มากที่สุดครับ เพราะว่าตูมเริ่มนับแบบผมหงอกคุณแม่ได้แล้วอะตูมรู้สึกว่าแม่เราเริ่มแบบ เริ่มเหงามากขึ้น เพราะว่าเขาตูมซื้อบ้านให้เขา แต่กลับกลายเป็นว่าตูมต้องออกไปทำงานหาเงินเดินทางตลอดเวลา แม่กลับกลายเป็นว่าต้องอยู่บ้านคนเดียว สุดท้ายแม่ก็ไม่ได้อยากได้บ้านครับ แม่อยากได้เรา เพราะฉะนั้นถ้าเกิดปีหน้าไอ้เรื่องงานวงการนะตูมลุยเต็มที่อยู่แล้ว เราได้โอกาสกลับมาเราก็ต้องการทำให้เต็มที่ธุรกิจเราก็ลุยเต็มที่อยู่แล้ว แต่ว่าที่ตั้งใจจริงๆก็คือตั้งใจใช้เวลาอยู่กับครอบครัวให้มากขึ้นในปี 2023 ครับ
ก็คงจะลุยเรื่องเพลงแบบจริงจังเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยดีกว่าใช่กะว่าจะแบบจะลุยสายนี้เต็มที่ก็อาจจะเหนื่อยมากๆอะค่ะน่าจะเป็นปีที่เหนื่อยมากๆแต่ว่าก็น่าจะสนุกแล้วก็ challenge ตัวเองมากๆอะไรอย่างเงี้ย
ที่เล็งไว้คืออยากเปลี่ยนรถค่ะ อยากขับแบบรถสปอร์ตบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเก็บตังค์อยู่ค่ะ <laughs> แต่ว่าอยากก็คุยกับแม่ไว้ว่าเอ้ยเราน่าจะเปลี่ยนรถนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูว่าอยากให้ทุกอย่าง happy หมายถึงว่าชีวิตเราดีขึ้นแบบ คนที่ไม่ชอบเรากลับมาชอบเราบ้าง หรือว่าเฉยๆกับเราบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้ชีวิตเรามีความสุขขึ้น
ปีหน้าก็นี่เลยครับซีรีส์ Punk Spy ครับผมก็แล้วก็มาน่าจะลุยเพลงหนักขึ้นใช่เพราะช่วงนี้ก็รู้สึกว่า คลุกคลีเกี่ยวกับเพลงเยอะมากเลยครับใช่ครับก็มีเพลงแบบใหม่ๆบางทีแบบเราเป็นคนที่แบบว่าไม่แข็งแรงเรื่องภาษาใช่ไหมครับก็มีแบบ
ครับ
มีเพลงใหม่ๆมีประสบการณ์ใหม่ๆให้ลองทำอะไรเงี้ยฮะใช่ครับ
ก็ขอให้กระต่ายเข้าข้างบุ๋นนะฮะผมเอาทั้งทองมาด้วย <laughs> ก็อยากให้ปีหน้าก็อยากให้มันแบบมีความสุขมากกว่านี้ ขอให้ปังๆมากกว่านี้เนาะใช่ครับผมฝากทุกคนติดตามด้วยครับผม
ปีนี้ก็เป็นปีที่สำคัญสุดๆปีหนึ่งนะครับ ปีหน้าก็จะเป็นปีที่เราก็ต้องน่าจะเป็นปีที่เหนื่อยมากขึ้น แล้วก็ต้องจริงจังมากขึ้นทำหลายๆอย่างให้หนักมากขึ้นนะครับผมแล้วก็
นะ ใช่ครับ
เพราะว่าเหมือนกับพอเราได้พิสูจน์ตัวเองในระดับหนึ่งให้ทุกคนได้เห็นกันแล้วนะฮะเราก็ได้รับโอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะครับ
อืม
ก็ปีหน้าจะเป็นปีที่เราจะทำโอกาสนั้นที่เราได้รับมาเนี่ยออกมาให้เต็มที่นะครับผมก็จะเป็นปีที่เราต้องตั้งใจมากแล้วก็ต้องทำให้มันออกมาให้ดีที่สุดครับผมแต่ว่าอย่าลืมนะทำงานหนักสุดๆก็ต้องมีความสุขกับการทำงานด้วยนะครับ
อืม ใช่ครับ อ่า
ก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
ได้ครับ ก็ถึงจะเป็นปีที่ทำงานหนักหรืออะไรแต่รับรองว่าเป็นปีที่มีความสุขแน่นอนครับผมก็ขอบคุณมากๆครับ
ครับ ครับ ครับ
อย่างที่พี่ออฟบอกเลยครับว่า 6 มกราคมนี้นะครับน่าจะไม่มีใครเบี้ยวใครแล้ว
ครับ
<laughs> ก็
ครับผม
รอดูได้เลยครับผมเพราะว่าถ่ายทำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
ครับ ครับ Special EP ครับ4ตอนครับ
special แน่นอนฮะ
ความฟินจะไม่ลดลงแน่นอนฮะแล้วหลังจากที่เราได้ถ่ายกันเสร็จแล้วบอกเลยว่าแต่ละฉากนี่คือสวยมากๆฮะเราได้แบบเป็น4ตอนที่เราปั้นขึ้นมาจริงๆก็อยากจะให้ทุกคนอย่าเพิ่งเบื่ออย่าเพิ่งหายไปไหนนะรอติดตามครับ
อืม ใช่ อืม
สนุกแน่นอนครับฟินจิกหมอนแน่นอนครับ
แล้วผมก็ ใช่ครับก็รู้สึกว่าไม่ได้มีแค่ความฟินด้วยครับยังมีเรื่องของแบบ
ใช่ครับ สนุก
อารมณ์ความหลายๆอย่างครับซึ่งไม่ได้มาแค่แบบมีการ
ใช่
moment กันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแน่นอนแต่ยังมีเรื่องราวต่างๆที่ให้ทุกคนแบบว่าได้แบบซาบซึ้งไปกับการเติบโตของตัวละครด้วย
ครับผม